ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมี ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม คันมาเช้าจังซี่พี่น้องก็สงสัยละว่าบ่าวมีมาหยังเนาะครับเนาะ โอ้ย นกขี้ไก่เดือนตัวนี้ ลง ลง บ่าวมีสิมาเอาตัวนี้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวมาเสียนี่ก่อน สิมาเอาตัวนี้ นั่น เสียไปให้บักหางยาวเฮาเนาะครับเนาะ เสียไปเลี้ยงบักหางยาวเฮา มักกินผลไม้ก็ว่ากันไป ส่วนงัวอยู่นี่ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของเพิ่นพี่น้องผม ท้องไฮ่ท้องนา บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าแนวนี้บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมีได้อาวุธมาพร้อม เอ้า ได้ฤกษ์ได้ยามเฮามายามปลาไหล หลังจากที่มันหลุดไป หลุดไปเทื่อนึง เบ็ดมันบ่ไปนำ ก็เป็นเรื่องดี เพราะว่าคันเบ็ดไปนำมันบ่กินอีก บ่าวมีคิดว่า ถ้าเบ็ดบ่ไปนำก็อาจสิกินอีก ก็มาลุ้นเบิ่งล่ะครับ คันได้ก็ได้ลง บ่ได้ก็บ่ได้ลง หมดเลยคือกันสำหรับบ่าวมีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิไปนำเอาหนูตัวที่เฮาเวอร์อยู่กอไผ่หวานนั่นเป็นหนูขมพี่น้อง เป็นหนูขมเด้อครับเด้อ ปลาบ่มีเลย อยู่แถวนี้ เสียมเอามาย้อนว่าเผื่อเฮาได้ก่นพี่น้อง เผื่อมันเข้าเลิกแล้วเฮาสิได้ก่นเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกัน สิถืกซ้ำบ่บุละเอียน เพราะว่าหยัง ใส่ล่ะ เอาคันเบ็ดเด้ คันคนเอาบ่าวมีก็นายอยู่ดิ เนี่ยสิมานี่ละคันเบ็ดเสียนี่เงือดตายอยู่ โอ้ นี่ นี่พี่น้อง คันเบ็ด คันเบ็ดเฮาจังซี่แล้ว นี่คันเบ็ดจังซี่แล้ว กินแน่แน่นอนพี่น้อง ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอยู่บ่อยู่อีกเรื่องหนึ่ง อยู่บ่อยู่อีกเรื่องหนึ่งนี่ นี่ หลังแรกนี่ก็โพดแล้วพี่น้อง โอ้ย หลุดอีกแล้วล่ะบ่าวมีว่า นี่ นี่ครับ กินแท้แน่นอน มันคือบ่ดึงอะ นี่มันบ่ดึงอะพี่น้อง โอ้ย ภาวนาสาธุอยู่พี่น้องได้เบิ่งแน่เด้อ มันบ่ดึงแม่พี่น้อง ดินค่ำเนาะครับเนาะ ลุ้นใจเลยทึกพี่น้องผม จับมิดหมดเลย ถ้าเบิ่งปิงมาเด้อบาด ปิงหลายหลายพี่น้องเลย เอ้า เนี่ย โอ้ย หลุดแล้วล่ะพี่น้อง คันแนวนี้ หลุดแล้วล่ะ เพราะว่าหยัง มันหมุนคักหลายเกินว่าเอ็นกิ้ว ตัวใหญ่ เป็นตาตัวใหญ่นี่พี่น้อง เป็นตาตัวใหญ่นี่ คันแม่นถืก โอ้ ดึงอยู่ ดึงอยู่พี่น้อง ดึงอยู่ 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 ดึง เนี่ย ดึงบ่ล่ะ โอ้ย มันหลุดแล้วนี่ เสียมอยู่ไส เสียดายเด้พี่น้องผม สองเทื่อแล้วไหม บ่าวมีเฮ็ดปลาไหล โอ้ย อุ้ย เป็นฮูไปพี่น้อง คันหลุดนี่ โอ้ สิเป็นตาตัวใหญ่อยู่ดิ บ่าวมีว่า พุ้นน่ะ ฮูใหญ่คักพี่น้อง อุ้ย ฮูบักใหญ่เลยพี่น้องผม อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่พี่น้อง อยู่บ่อยู่ บ่ดึงแล้วพี่น้องผม น่าสิหลุดแล้วล่ะ โอ้ พุ้นน่ะ เกินว่าเข้าจังเบิด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย ฮูบักใหญ่พี่น้อง ออกไปใส่ โอ้ย มันออกไปใส่ ดึงออกมาพี่น้อง ดึงออกมา โอ้ย มันอยู่พี่น้อง ดึงออกมา ลุ้นพี่น้องผม ลุ้น ลุ้น ใจระทึก อยู่บ่พี่น้องว่า สิใหญ่บ่ใหญ่ พี่น้องว่าสิใหญ่บ่ใหญ่ สาธุอยู่ให้พี่น้องได้เห็นกันเด้อ ว่าดีดสายติ เอา ว่ามีดีดสาย เจมส์ เจมส์ว่างบ่ เจมส์ เอาปลาไหลนำเนี่ย เจมส์ เอาดีดสายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ดีดสายแล้วพี่น้องผม ดีดสายแล้ว คือบ่ออกอะ คันว่าดีดสายแล้วก็ดีดแล้วนี่นะ ห่วย คันบ่สองมือบ่ได้ดีเลย ลืมเอากล้องมาตั้งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว แน่ๆๆๆ ดึงอยู่ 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 อยู่ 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 บ่ได้พี่น้อง บ่ได้แนวนี้ พูดอะ พูดอะ ดึงไปแล้ว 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 ดึงไปแล้วพี่น้อง ดึงไปแล้ว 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 ได้อีกอะ ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากัน ขาดซะเนาะ ถืกเบ็ดขาดซะเนาะ มันไปสอดใส่พี่น้อง เป็นตาตัวใหญ่อยู่ดิ บ่าวมีว่านี่ พี่น้องว่าสิตัวใหญ่บ่ อุ้ย ฮูบักใหญ่พี่น้อง พุ้นน่ะ ดึง ดึง ดึงบ่ยอมไอ้นี่เลย ได้บ่น้อพี่น้อง ได้บ่น้อ แต่ว่าถืกแล้ว ทางถืก ออกมา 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 โอ้ย ปวดหลัง โอ้ โอ้ย หลังตะคริวกินพี่น้อง โอ้ โอ้ย เจ็บ เจ็บ โอ้ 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 อุ้ย แฮง ดึงแฮง ต่อ อยู่ไสเย็น โอ้ย นำตาพีพี่น้อง นำตาพี นำตาพี เกิดมาฮอดพี อยู่ไส อยู่ไส อุ้ย เห็นตัวแล้วพี่น้องผม เห็นตัวแล้ว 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 ได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้ว โอ้ my god ได้ตัวแล้วพี่น้อง ได้ตัวแล้ว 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 อย่าดึง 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 หลุด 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 ออกมา โอ้ย โอ้ย กินอยู่ข้างเขียวเพิ่น สุดยอดพี่น้องผม แหล่เบิดเลย เด็กกวนพี่ มา หลังที่สองต่อเลยพี่น้องผม สุดยอด หลังนี้เลย หลังนี้กะโกง เห็นบ่ หลังนี้กะโกง บอกแล้วว่าสุดมันคันกับบ่าวมี คือมันจะสิหลุดนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าโกงอยู่ อันนี้น่าสิปลากินหรือเปล่า อู้หู พี่น้อง เหยื่อปลาเข็ง ปลาค่อใหญ่ถืกเสยพี่น้องผม นี่เหยื่อบ่าวมี บอกแล้วว่าเหยื่อเฮาพัฒนาได้ มันบ่จำเป็นตายตัวนี่ บ่าวมีใส่เหยื่อหยัง ใส่เหยื่อปลาเข็งน้อยตัด เนี่ย เหยื่อก็เอาอยู่นี่ แต่ว่าปลานี่มันกินนี่ นี่ปลาค่อใหญ่พี่น้อง เบิ่งเอา สวยงามเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผม บ่ธรรมดากับผู้ชายคนนี้ บ่ธรรมดากับผู้ชายคนนี้ <laughs> สุดยอดความหมาน เป็นจังได๋พี่น้องผม ไป หลังที่สาม บอกแล้วยายพามีได้ตั้งใจหาอยากหากินนี่ เอาหลังนี้ โอ้ย บ่คือพี่น้อง เพราะว่าหยัง ก็สิว่าบ่คือ นี่ หาฮูบ่ได้ เดี๋ยวหาฮูบาดนี่ ปิงหลาย โอ้ย นี่ฮูปลาไหลพี่น้อง เดี๋ยว ฮูปลาไหลแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นี่พี่น้องนี่ ฮูปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์ ย้อนเข้าไป เอานี่ทางเข้าไป เดี๋ยว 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 เอา เบ็ดก็ไว้จังซี่ล่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวเฮามายามใหม่ มาลุ้น EP 2 ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง บอกแล้ว เล่นกับไผบ่เล่น เล่นกับบ่าวมี <laughs> เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปนำเบิ่งหนูตัวนั้นอีกเด้อบาดนี่ นี่ ว่ามันสิแบบบักเปรียบ แต่ว่าเข้าฮูแบบเป็นตาย้านเลย แล้วกะปลาข่อต้มป่นอีกตัวหนึ่ง หาใส่ได้พี่น้อง ใส่เบ็ดคราวเดียว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ